สวัสดีครับเรา Pokemon เทรนเนอร์ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม ดี ที DOT. TOUCH ในเกม Pokemon Fire Gold กลับมาอีกแล้ว ตอนนี้เรามุ่งหน้ามาสู่ภูมิภาคคันโตนะครับ ซึ่งเรามาในฐานะแชมเปี้ยนของโจโตนะ แล้วก็ใน part ก่อนเราได้ตบไปหนึ่งยิมแล้ว ทำให้เรามีเก้าเข็มกัด ไอ้เข็มกัดแรกนี่ reset ไปเลยนะ เรามาเริ่มเก็บใหม่ ไปลุยกันต่อ เราต้องไปท้ายิมที่สอง ซึ่งทางขวาเราไปไม่ได้นะ ใน part ก่อน ใน part ก่อนอะทางนี้ผมได้ลองไปละ มันจะมีคาบิคอนนอนฝังอยู่ เราไปไม่ได้ เราก็ต้องเช็คในแผนที่กันตอนนี้ ว่าเราไปที่ไหนได้บ้าง จากที่ดูนะ ทางขวาไปไม่ได้ แล้วเหลือทางเดียวนะ คือทางตรง ไป ตรงขึ้นไปเลยทุกคน เป็นทางเดียวที่เราไปได้นะ เฮ้ย ปกติทางนี้มันจะไม่มีคนฝังนี่ ทำไมหรือ อืม power plant เหรอ อืม โอเค โอเค เดี๋ยวไปซุยเอง <laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวไปซุยเอง มา เมืองนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมียิมพลังจิตนะ เซฟจุดก่อนเลย เวลาตายหรือเวลาเราไปที่ไหนไกลๆ เราจะได้ไฟล์กลับมาได้นะ อืม มีอะไรให้กันหรือเปล่า ปกติบ้านหลังนี้ต้องให้ของสิ นี่ได้ ที เอ็ม ยี่สิบเก้าครับ เป็นท่าพลังจิตนะ อันนี้ก็เป็นเมืองแห่งพลังจิต แล้วเราก็ได้ท่าพลังจิต ร้านค้า ปกติเราต้องมาตีแก๊งล็อกเก็ตที่นี่นะ ได้อัพกราด โอเค เซอร์กาเวแป๊บนะทุกคน นี่อะไรเนี่ย บี ที เอส อ๋อตรงนี้จะมีสถานที่ต่อสู้ Pokemon เฮ้ย เราไม่ต้องสู้กับพวกไอ้นี่เลยอะ พวกลูกจ็อกของที่เนี่ย เขาเรียกอะไรนะ อันนี้เป็นที่ต่อสู้ Pokemon ต่อสู้นะ เราไม่ต้องสู้กับพวกแบบ เขาเรียกอะไรนะ ลูกศิษย์ เออ ใช้คำว่าลูกศิษย์ดีกว่า สู้ไม่ได้เหรอ คนนี้เขาเป็นถึง master นะ master แห่ง Pokemon ต่อสู้ ทำไมไม่ให้เราสู้ แล้วโดได้เลยปะ เอ้า เอามาได้เลยนะ ฟูคัสบาร์ คือไม่ต้องสู้ ปกติจะได้ Pokemon เป็นไอเทมที่เอาไป gift ให้กับ เอ่อ ให้กับ Pokemon เรานะ ติดไว้ เมื่อเหลือหนึ่ง เอช พี ปกติจะได้ Pokemon นะ ลุยเลยแล้วกันทุกคน เดี๋ยวผมขอนึกวิธีการเดินก่อน เอ้า เมื่อกี้คุณเธอ คุณเธอหันหน้าไปอีกทางหนึ่งนี่ เซิร์ฟไปเลย Surf ไปโอเคติด Critical Hit ปอย เหลืออีกตัวหนึ่ง Surf ปอย Surf ปอย โยยุเราทำให้เราติดมึนโอเคแต่เราก็ยังตีออกนะ ความมึนของนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เปลี่ยน Pokemon เอาตัวบาคุฟุนไว้ตัวแรก โอเคเราจะมุ่งหน้าไปหา gym leader ต่ออันนี้น่าจะไปตรงนี้ก่อนปะ แล้วก็ตรงนี้ปะโอเค ยังถือว่าพอจำได้อยู่นะว่าเดินยังไง มาสู้กันเลยอุ้ยลืม save ไม่เป็นไรหรอกไม่น่าจะเกิดปัญหาอะไรหรอกนะ <laughs> เจอกับซาบีน่า ซาบีน่านี่ถ้าเราเล่นในภาคปกติ น่าจะเป็นยิมที่ยิมที่อะไรนะอันนั้นสี่น่าจะเป็นยิมที่หกนะ มาเจอซาบีน่า เป็นเด็กที่มีพลังจิตมาตั้งแต่เกิดนะ แต่ตอนนี้โตแล้วก็เลยเป็น leader ใช้ Pokemon สามตัว น่าจะน้อยกว่ายิมใน part ก่อนนะยิมสายฟ้า เออเพิ่มไปเถอะไม่ทันได้โจมตีหรอก เอ้ยได้โจมตีโอ้โหแรงเลยทุกคนคิดว่ามันจะร่วงก่อน อะไรวะโดน Flamethrower สองทีไม่ร่วง มันใช้ท่าเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีพิเศษนะ ใช้อีกแล้วเพิ่มพวกพลังป้องกันด้วยนะไอ้ท่าเนี้ย แต่พลังจิตต้องแพ้เราโอ้โหตำนานร่วงก่อน มา เอช พี แดงแต่เรามีท่าตีไวโอเค ท่า Q Attack นี้จะออกไวนะ ตัวสุดท้ายเอาเป็นอะไรดีอะ เกราดอนละกัน เจอกับตัวเก่งเลยยุนเกเลอร์ท่ามังกร ไม่ค่อยเข้าเลยฮะ เพิ่มหน่อย มันใช้ท่าคารามายอีกแล้ว <laughs> ท่าคารามายนะมันจะเพิ่มพลังโจมตีพิเศษแล้วก็พลังป้องกันพิเศษนะ เราก็ใช้ Dragon Dance ไป เป็นท่าที่เอาไว้ให้เกราดอสเต้นนะ <laughs> มันจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีของเกราดอสแล้วก็เพิ่มความเร็วนะในการโจมตี ท่าเราก็จะออกเร็วขึ้น มันเพิ่มสองรอบเลยว่ะทุกคน มันกะตีเราทีเดียวตายตายจริงๆนะ เพิ่มตั้งสองรอบขนาดนี้ไม่ตายไม่รู้ว่าไงละ ไฟไปเราจะหนีมัน โอเคไม่ตายในทีแรกก็เสร็จสิ เรียบร้อยนะครับทุกคน ยิมของคันโตดูไม่แข็งแกร่งเลยเมื่อมาเจอกับ แชมป์โจโต <laughs> ได้เข็มกัดมาแล้วเข็มกัดของยิมพลังจิต ได้ทีมศูนย์สี่มา ท่าคารามาย <laughs> คามายนะคามาย เรามีเชือกนะแต่ว่าผมจะโชว์ทักษะการเดินกลับ เดินกลับแบบดิจิตอล เมื่อกี้เราโผล่มาจากรูนี่ นี่เป็นไง ผมมีเชือกอยู่นะ เชือกหรือ Accept Rope นะ แต่ว่าผมใช้วิธีการเดินกลับแบบโชว์ๆไป สองซิงเกิลนะ หนึ่งซิงเกิลไม่พอ โชว์ไปทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ หวัดดีครับคุณจอย เอ้ย ไม่ใช่สิ เราต้องหวัดดีค่ะ คุณจอย เพราะเราเป็นผู้หญิงนะคะ ในในภาคนี้ โอเค เดินทางกันต่อ ดูจากแผนที่แล้ว ยังไม่ได้เปิดเลย <laughs> พูดไปก่อนละ ตอนนี้เราได้สอง สองทาง ลองไปขวาก่อนไหม เราสามารถเลือกได้ว่าจะไปเหนือ ตะวันออกตะวันตกนะ ขอไปทางนี้ก่อน ถนนหมายเลขแปด เฮ้ย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องยิมเราต้องไปข้างบนก่อนนะ ถ้าจะพูดถึงการตียิมอะ เพราะว่าข้างบนมันจะเป็นยิมที่สี่นะ ตอนนี้เข็มกัดเรามันจะแหว่งแหว่งนะ เนี่ย เห็นปะ แหว่งแหว่ง ขาดสี่กับห้า โอเค ขอตรงไปข้างบนก่อนละกัน ข้างบนน่าจะมี น่าจะมียิมที่สี่ ยิมที่สี่จะเป็นยิมธาตุหญ้า ประเภทหญ้านะ เหมือนกันเลย ไม่ยอมให้เราใช้ทางลัด อันนี้เราไม่มีท่านะ มันต้องมีท่าแคลมอ่ะ เนี่ย ท่าแคลม เขาอ่านว่าแคมหรือเปล่า <laughs> พูดซับไม่น่าฟังเลยนะ จักรยาน เข้าบ่ได้ นี่ไง เอ้ย อันนี้เป็นยิมสองนี่ ยิมสอง ยิมคาซึมินะ สาวงาม หนึ่งในสี่สาวงาม <laughs> แต่ว่าในการ์ตูนจะบอกหนึ่งในสามนะ เธอนั้นตกกระป๋องไปแล้ว อืม ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะทุกคน เราเป็นแชมเปี้ยนแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ดิ เราเป็น gym leader แทนแล้วนะ เราได้ยึดที่นี่ไปแล้ว <laughs> เพราะว่ามีเราอยู่คนเดียว เราเดินในน้ำได้ไหม เซิร์ฟได้ไหม เฮ้ย เย็ดเข้ วิชา วิชานารูโตะนะ คาถาตัวเบา วิ่งบนน้ำได้ เราต้องรวบรวมจักระไว้ในเท้านะ ไว้ตรงจุดที่เท้า แล้วต้องมีสมาธินะ ต้องรวบรวมสมาธิไว้ด้วย <laughs> เดินบนน้ำก็มา เมื่อกี้เรา save จุดยัง ขอ save อีกรอบหนึ่ง ลืม คาซึมิไม่อยู่ หรือว่าเราต้องไปข้างบนก่อนปะ ข้างบนมันจะมีพวกแก๊งล็อกเก็ตให้ตี ปกติมันจะมีบ้านแตกตรงนี้นี่หว่า บ้านที่ถูก Pokemon ลุกลานอ่ะ เฮ้ย คุยแล้วมีเอฟเฟกต์นิดนึง เซิร์ฟตรงนี้ไม่ได้ ไป ลองไปดู ไปดูคนที่วิจัยตัวเองให้เป็น Pokemon แล้วก็ดันกลับไม่ได้ แล้วก็มาเป็นภาระเรานะ ในภาค Fire Red ตึ๊บ คงไม่ท้าสู้หรอกมั้งอือหือ โดนท้าสู้โอเคสวยย่ามาเจอไฟ เลเวลสูงนะสามสิบห้าสามสิบห้ายังไม่วิวัฒนาการอีกหรือน่ะ สามสิบห้าอันนี้สามสิบ สามสิบบวกนะ โอเคนี่ขนาด นี่ขนาด nerf พลังโจมตีแล้วนะ ดูท่าจะต้องสู้ทุกคนมั้งทุกคนผ่านตรงเนี้ย มันคงไม่ยอมให้เราไปง่ายๆหรอกนะ นี่ผมขี้เกียจเปลี่ยน Pokemon นะ ใช้ไฟสู้น้ำไปเลยชนะด้วยเป็นไง เราเลเวลสูงนะ มันไม่ใช่เรื่องที่น่าจะดีใจอะไรได้เลย <laughs> ไม่ใช่เรื่องที่ต้องอวดอะไรเลยนะ สามตัว Pokemon น้ำลายยืด อีเจียน มา โอเคติด super critical โกโรเนียเราก็เลเวลเด้งเลยนะเมื่อกี้ มีอะไรไหมทางนี้ ไม่มีอะไรเลย เลเวลสิบ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามาถูกหรือเปล่าอ่ะแต่ตอนนี้เหมือนเราต้องตามหา gym leader นะไม่รู้ไปอยู่ไหนนะ เพราะว่ามันไม่อยู่ยิมอ่ะ ถ้าไม่อยู่ยิมเราต้องตามหานะ มันน่าจะมีเหตุการณ์มีเนื้อเรื่องอะไรให้เราทำก่อนนะมันถึงจะกลับมา ส่วนใหญ่ใช้สามตัวนะเทรนเนอร์แถวนี้ และเป็นทางที่หลบไม่ได้เลยนะเหมือนมันล็อกมาให้เราสู้อย่างเดียวเลย โพลีกอน ไม่เป็นไรล็อกมาให้เราสู้เราก็สู้เอาคนนี้ไม่สู้เฉย ให้ไก่นะ <laughs> ให้ไก่ก็มามั่ว มันไม่ใช่ไก่มันคือนักเก็ตก็จริงแต่มันไม่ใช่ไก่นะ เป็นไอเทมที่ขายแล้วได้ตังราคาดีนะน่าจะได้ห้าพันเลยมั้ง ห้าพันโกลนะ อืมเปลี่ยนดีไหมเนี่ย ไม่เรียนดีกว่านะผมชอบท่าตอนนี้ของมันอยู่แล้วอะ ประเภทน้ำอุ้ย flame หมดแล้ว flame flamethrower แล้วหมดแล้ว นี่นายเป็นเทรนเนอร์ภาษาอะไรฮะ ใช้ Pokemon ประเภทน้ำแต่ไม่ตีท่าประเภทน้ำใส่ Pokemon ประเภทไฟ หรือว่าเขาดูถูกเราฮะทุกคน อีกเลเวลหนึ่งก็กลายเป็นลิซาดอนแล้วนะลิซาโดตัวนี้ คัดตรงนี้แล้วกันมีอะไรไหม ไอเทมเดียวโปรตีนคิดว่าจะมีอะไรดีๆนี่อ้าว บิวไม่อยู่ อ่ะโอเคคืออะไร บิวไม่อยู่นะเนี่ย อืมอยากรู้อ๋อโชว์ Pokemon ให้เขาดู โอเคไม่ต้องหรอกไม่ต้องดูหรอก ปกติตรงนี้จะมี พี่บิวนะเนี่ยพี่บิวอยู่ ก็ถ้ากลับไม่มีอะไรเลยเหรอตรงนี้ อ่ะลองโชว์ตัวอื่นให้เขาดูโชว์ตำนานสิ ไม่สนใจอ่ะตัวนี้ ตำนานก็ไม่สนแฮะ เราก็มาสุดทางแล้วอ่ะทุกคน เราก็ยังไม่เจอสิ่งที่เราต้องผ่านนะ นั้นผมข้ามเมืองนี้ไปก่อนดีไหม เพราะว่าผมว่าผมมาครบแล้วอ่ะเดี๋ยวลองดู gym leader ผมว่าแล้วมันต้องไม่มีอะไรนะเพราะว่าเราไม่เจอ gym leader เลยเมื่อกี้ เราต้องผ่านเมืองนี้ไปก่อนแล้วล่ะผมว่านะ อะไรกันเนี่ย gym leader ไม่มาอยู่ต้อนรับ แชมป์โจโตได้ไง ไปทางไหนกันต่อดีทางนี้ gym leader ไม่อยู่เราก็ไปเสียเวลาสู้ข้างๆตั้งนานนะ แต่ gym leader ไปไหนไม่รู้ อืมเราจะไปซ้ายก่อนไหมหรือว่าลงไปข้างล่างแล้วไปขวาซ้าย ผมว่าเดี๋ยวผมเล่นใกล้ๆก่อนดีกว่า ลองไปอุ้ยซ้ายซ้ายมันจะเดินไกลอะดิ ซ้ายจะเดินไกลนะทุกคน ซ้ายกับขวานี่จะไกลๆอยู่นะ เดี๋ยวผมกลับไปตรงนี้แล้วไปซ้ายก่อน โอเคไม่ค่อยอยากเดินไปไกลมาก มาหมายเลขเจ็ดก่อนนะ มาอีกเมืองหนึ่งแล้วยิมสองสู้ไม่ได้และยิมนี่ล่ะเซฟจุดก่อน จะได้ไฟล์มาได้ โอเค thank you for you สำเนียงได้ไหม สำเนียงไม่ได้แต่สำเนาถูกต้องนะครับอืม มุกยี่สิบบาทไปรอบนี้ <laughs> อัพเลเวลราคามุกตัวเอง ไม่ survey แล้วนะ เราตีเลยดีกว่า อย่าบอกนะว่ายิมนี้ก็จะไม่อยู่เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่าอยู่ไม่อยู่ คุณตา เหมือนมีหนวดเลยนะน่ะ <laughs> ที่จริงหันหลังอยู่ใช่ไหมอ่าหันหลังอยู่ อ่ายิมนี้น่าจะสู้ได้นะมีลูกกระจอกท้าสู้ ยิมนี้น่าจะเป็นยิมที่ easy ที่สุดของเรานะเพราะว่าเรามี Pokemon ประเภทไฟนะไฟถึงสามตัว โอเค ไม่เรียนท่านี้ เรียบร้อย มา อยากได้แบบ double battle อีกอะจะได้เก็บเลเวลให้อีกตัวหนึ่งด้วย ไม่ได้เอามาโชว์เท่าไหร่เลย super คีไป มา เข็มกัดที่สองใน part นี้เลยนะเนี่ย ยังไม่ทันได้เลย แต่เราพูดไว้ก่อนเลย ใครจะมาหยุดเราได้แล้วทุกคน เพราะว่าเราเป็นถึงแชมเปี้ยนโจโตเลยนะ <laughs> คุยจริงๆเลยเป็นแชมเปี้ยนโจโตเนี่ย แต่เหมือนว่าภูมิภาคคันโตจะไม่รู้จักเรานะ ไม่มีใครมาแบบ ไม่มีนักข่าวมาคอยติดตามสัมภาษณ์เราเลยเนี่ย เริ่มเริ่มไปไกลแล้วตอนนี้ <laughs> ดึงกลับเข้ามาในเกม โอเค สามสิบห้า เลเวลสูงนะ แต่คือแบบทีเดียวก็จอดนะ เนื่องจากประเภทด้วย มายิมนี้ไม่ต้องส่งไม่ต้อง save หรอก เจอเอลิก้า ผู้ใช้ Pokemon ประเภทหญ้าแห่งคันโต สี่ตัว Flamethrower หมดหลอด ติด super คีนะ โดนแบบรุนแรง แพ้ทางแบบรุนแรงเลย super คีไปอีกตัว โครงการคนละครึ่งไม่มีครับ โครงการตัวละที เรียบร้อย super คีนะ ตัวนี้ก็ไป อีกทีหนึ่ง super คีไป super คีทุกตัวเลยนะครับ ติดคีทุกตัวเลย มันแพ้รุนแรงจัดเลยนะ ประเภทหญ้าแพ้ไฟอ่ะ โอเค ได้ ที เอ็ม สิบเก้า นะครับ แล้วก็ได้เข็มกัดมาใช่ไหม ได้มาแล้วอีกหนึ่งเข็มกัด ได้มาสามเข็มกัดในแปดของคันโตละ แต่ว่ามันเว้นอ่ะ มันว่างเว้นอ่ะ <laughs> มันว่างเว้นเข็มกัดที่ห้าไป แล้วก็หนึ่งสองเจ็ดแปด หนึ่งนี่เป็นประเภทหิน สองนี่น้ำ ห้านี่ ห้านี่น่าจะผิด น่าจะอยู่ไกลนะฮะ ไป ไล่ไปก่อน ไล่ทีละเข็มไปก่อน มีอะไรไหมที่นี่ ไม่ค่อยได้ survey เลย เข้ามาในนี้แล้วหิวข้าวเลย หิวในชีวิตจริงเนี่ยแหละ ไม่ได้หิวในเกม <laughs> ในชีวิตจริงนี่หิวข้าวเลย เห็นกับข้าวแล้ว เห็นเชฟ เห็นบาริสต้าอะไรแบบนี้ บาริสต้านี่นักมวยปั้มปะครับพี่ อืม น้องเคยทิมปะล่ะ หัวทิมอะ <laughs> เล่นเองตบเองคุยเองคุยคนเดียวนี่บ้าแล้วล่ะ เริ่มบ้าแล้วล่ะ เมื่อกี้ที่เราคุยในนี้เราได้ไอ้นี่ไปนะ เหรียญสิบเหรียญนะ โอเค ไหนดูซิที่นี่มีอะไรขายบ้าง กับคนนี้เหรอ อ๋อ คนนี้ต้องแลกเหรียญก่อน ราคาเท่ากันเลยนะ เท่ากันกับที่เมืองโจโตเลย ห้าร้อยคอยคือหนึ่งหมื่นบาทนะ ปกติตรงนี้จะมีทางลับนี่ ไปไม่ได้ฮะ นี่ตัน กด กดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค กดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ หรือว่าต้องมาดูตรงนี้ว่ามีอะไรขาย ทำไมมันต้องทำแยกส่วน สอง อูปิกาจู สองพันสองร้อยยี่สิบสอง คือแพงมากนะทุกคน เมื่อกี้ห้าร้อย ห้าร้อยเท่ากับหมื่นหมื่นหมื่น เอ่อ หนึ่งพันสองหมื่น อันนี้น่าจะตกตก ห้าหมื่นได้นะ สี่หมื่นได้ประมาณสองพันอ่ะ อืม ขายแพง แพงมาก ปิกาจูมันไอ้นี่ขนาดนั้นเลยเหรอ มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ คุณถึงตั้งราคาขนาดนี้นะ ร้านค้า อันนี้เป็นร้านค้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองคันโตนะ แต่เราจะไม่ไป มา เราจะไปปลดล็อกอีกสักที่หนึ่ง ตอนนี้จุดที่ใกล้เราที่สุด ต้องไปขวา ลองไปดู ถ้าไปซ้ายต่อเมื่อกี้เราต้องไปผ่านพวกทางจักรยานนะ แล้วก็น่าจะทะลุไปถึงยิมห้าได้ แต่ขอลองไปขวาก่อนเพราะว่ามันใกล้กว่า ประตูล็อกนะ ปิดทางใต้ดินอย่างเดียวเลย เจอกับพวกแก๊งจักรยาน แก๊งโอโนดะปะเนี่ย โอตาคุน้องเหล็ก เคยดูกันไหมน้องๆ นี่การ์ตูนเรื่องโปรดพี่เลยนะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่จบนะ สนุกมาก ดูไปประมาณสามรอบนะการ์ตูนเรื่องนี้ เพราะมันสนุกแล้วพี่ เปล่า พี่ลืม <laughs> เป็นคนดูการ์ตูนดูไหมแล้วเป็นคนที่ลืมง่ายมากเลยนะ และถ้าเป็นอนิเมะไหนที่แบบเรารีบดูอะแบบเราไม่ได้ทิ้งดองๆไว้อะจะลืมเนื้อเรื่องหมดเลย ไม่ถึงอาทิตย์ก็ลืมแล้วนะ จำเนื้อเรื่องเก่าไม่ได้ แต่ถ้าดูแบบอัดทีเดียวจะพอแบบจำเนื้อเรื่องได้ง่ายกว่า แล้วก็รู้สึกว่าการ์ตูนมันจะสนุกกว่านะ ถ้าเราดูแบบนั้นอะถ้ามารอดูแบบอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์อย่างเงี้ย ไม่สนุก แต่บางครั้งเราก็อดใจไม่ไหวไง แล้วดูการ์ตูนก็ชอบอ่านซับมันไม่ค่อยทันนะ เน้นดูภาพแล้วก็เดาเนื้อเรื่องเอง <laughs> อ่านมันไม่ทันเลย ยิ่งถ้าเป็นอนิเมะจีนนะ ช่วงนี้ก็ติดอยู่อนิเมะจีน หลายเรื่องนะเขียนมาดีมากเลยอนิเมะจีน ช่วงนี้รู้สึกจะติดอยู่ประมาณสี่เรื่อง และสี่เรื่องเนี่ยยังไม่จบเลยนะสักเรื่องหนึ่ง ขอดูร้านค้าที่นี่สิ ร้านค้าใหญ่ๆเราไม่ชอบนะ เราชอบร้านค้าเล็กๆ ซื้อไปสักสามลูกนะ ซื้อให้มันดูแบบได้ใช้ตังค์อ่ะ <laughs> แพงอยู่อ่ะ อืม คงไม่ได้ใช้หรอกมั้ง สิ่งที่เราต้องการ แม็กรีเพล ติดไว้ดีกว่า แล้วก็ฟูลฮิล มีเยอะเลยอยู่แล้วนะ ติดไปอย่างละอันก็ได้กันเหนียวนะ ฟูลรีกับแม็กโพชั่น โอเค เซฟจุด ขอคุยด้วยหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยย้ำเตือนเมื่อเหงาใจ อืมฮึเอ้า ไม่ให้เราไปเลย ที่นี่ ที่นี่ในภูมิภาคคันโตจะเป็นที่ Pokemon ผีนะ ไม่ได้อะไรเลยหรือ มันจะมี Pokemon ผีอาศัยอยู่ไม่ใช่หรือที่เนี่ย อืม ต้องไปทำอะไรก่อนไหมนี่ ลองเดิน survey อ๋อ ที่นี่ไม่มียิมเหรอ สุสานคุณปู่ฟูจิ คนนี้คือคนที่เราไปช่วยนะ ถ้าเป็นเนื้อเรื่องของ Fire Red เราจะไปช่วยคนนี้จากพวกแก๊งล็อกเก็ตนะ คุณปู่ฟูจิ ผู้เอากาลากาละมารับเลี้ยงนะ เปลี่ยน nickname โอเค ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อให้กับ Pokemon นะ นี่เราก็ survey ทั่วเมืองแล้วนะ ไม่น่าจะมีอะไรนะในนี้ อืม ลองไปไหนก่อนทางนี้ เปิดไปทีละจุดก็จริงนะ ตอนนี้เราพยายามเปิดแผนที่กัน งั้นเดี๋ยวผมขอลองไปทางซ้ายนะ จุดสุดท้ายแล้วจุดเนี้ย ขอไปจุดนี้อีกจุดหนึ่ง ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะ ว่าสามารถตียงตียิมได้ไหมนะ part นี้เราก็ตบไปแล้วนะสองยิม เรามีจักรยานออกมาอัตโนมัติเลยนะ ซึ่งเรายังไม่ได้ซื้อเลยนะจักรยานเนี่ย เฮ้ย ผมขี่หลบๆหน่อย เดี๋ยวโดนท้าสู้นะ เฮ้ย นี่เราขี่บนดินนะ เรายังโดนแม่เหล็กดูดเลย <laughs> ถ้าเราขี่บนเหล็กขวามือก็ว่าไปอย่างนะ แต่นี่เราขี่บนดินนะ ยังแบบมีการโดนแม่เหล็กดูดนะ จักรยานนี่ก็ไม่ต้องซื้อโผล่มาไงก็ไม่รู้ ไม่หายด้วย สรุปคือเราได้จักรยานแล้วใช่ไหม มา นี่ผมหลบสุดๆแล้วนะทุกคน มันยังท้าเราสู้อ่ะ เพราะหนุ่มหน้ามนกับนกฮูกหนึ่งตัว แล้วก็ล่วงไปอย่างรวดเร็ว เราก็มาถึงเมืองใหม่แล้ว เมืองนี้มียิมนะ ผมจำได้ ถ้า เอช เอ็ม ส่วนใหญ่เราก็ต้องมาเอาที่นี่นะ ถ้าไม่ฟากไฟเลส แล้วก็ที่นี่จะมีซาฟารีโซนด้วย เผื่อใครสนใจ Pokemon สนใจจะไปจับนะ น้องๆ โอเค ฮิวเรียบร้อยกับคุณจอยสุดสวยของเรา แล้วเราก็จะไปตียิม ตียิมโคกะนะ ที่เป็นสี่จตุรเทพด้วย อ้าว แต่ว่าไม่ใช่โคกะนะคนนี้ อันนี้เป็นโคโกะ <laughs> เฮ้ย หน้าตาเหมือนกันหมดเลย อันนี้จะมี puzzle อยู่นะ puzzle ของมันก็คือเราต้องเดินแบบ ตามจุด ตามจุดที่ไม่มีสีขาวเป็นจุดสี่มุมนะ ซึ่งถ้าใครตาดีก็จะมองเห็นชัดนะ ผมก็อธิบายไม่รู้จะอธิบายไง แป๊บนึงผมเล็งๆอยู่ ตรงนี้มันต้องเดินผ่านทางนี้เหรอ โดนท้าสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่เลย เอาไม่สู้แฮะ แป๊บนึงแล้วใครคือ gym leader เอา พอกดแล้วกลายเป็นผู้หญิงปกติทุกคน หรือว่ามันให้เราสุ่มหาเหรอว่าใครเป็น gym leader หรือ gym leader ไม่อยู่ หรือไงกันแน่นี่อ่ะ super key ไป โอเค มาสู้ทุกคนเลยก็ได้ เราต้องกดเอง เฮ้ย เมื่อกี้มันเขียนว่า gym leader นี่ไง เราน่าจะเจอตัวแล้ว คนนี้คือ leader ของที่นี่นะ เจนนี่ เจนนี่ชุกะ ว่าไงคะนายคะ โอเค มา คนนี้คือ gym leader นะ เราสุ่มเจอละ ใช้วิธีการสุ่มแล้วเนี่ย แบบใช้วิชาแบบ จะเรียกว่าคาถาเงาแยกร่างก็ ก็ไม่ได้นะ คาถาเลียนแบบเหรอ หน้าตาเหมือนกันทุกคนเลย แต่พอกดมาปุ๊บ เปลี่ยนหน้าตา โอเค ติดคี super critical ไป ตัวสุดท้ายใช้ห้าตัวเลยนะ เรียบร้อยอย่างไวนะ ได้เข็มขัดมาแล้ว เข็มขัดที่สามเลยนะพันนี้ พันนี้นี่เราได้มาสามเข็มขัดเลยนะ เดินกลับทางนี้ได้ไหม ต้องเดินกลับทางเดิมอ่ะ อืม ตรงตรงนี้ โอเค มา ฮิวอีกทีหนึ่ง โอเค เรียบร้อยนะครับทุกคน จบไปอีกหนึ่งยิม ได้มาถึงสามเข็มกัดเลยครับ ใน part นี้ part เดียวนะ สามเข็มกัดนะ ทีนี้เข็มกัดเราก็ไม่เว้นละ เว้นแค่หน้าสองหลังสอง เฮ้ย หน้าสองหลังสองนี่เหมือนแผนเลย เหมือนแผนวอลเลย์บอลกับฟุตบอลเลยนะ โอเคครับทุกคน part นี้ผมก็จะขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะ part นี้ผมพาทุกคนไปถึงสี่ยิมนะ มียิมที่สองอีกยิมหนึ่ง แต่ว่า หา gym leader ไม่เจอนะ ยังไม่รู้วิธีว่าต้องทำยังไงนะ part นี้ผม DOT. TOUCH แชมเปี้ยนโจโตขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เราเจอกันใหม่ใน part หน้า ไปก่อนนะครับทุกคน หวัดดีครับ